นี่หมองโน่น
นอนเนี้ย แต่นั่นนี่กว้างเลย สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่แพง
มันโคนะโน่นน่ะนะ
กันเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเศร้าๆเด้อพี่น้องเอ้ย พอๆกันกระซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยน้องมินี่ อาโธ
น้อง
เอาทิบเข่ากิ้งน้องหันกับพอแห้งแล้ว ว่านนี่ทำแม่เต้พี่น้องเอ้ย <laughs> เกือบ
เกือบไม่ได้กิน
เกือบบ่ได้กินว่านนี่ใคร
สายบ่บ่เห็น
เกือบได้กินข้าวจาน
สายหน่อยเนาะ
เมื่อนี้พาลูกไผ่สิความทิบเขาลงน้ำแล้วเนี่ย
บ้านพญาบ่
ว่านนี่พัดหญ้า เอาพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นอยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ได้ โพดโพลีลอ
น้ำกินเฮาบ่เหลือบ่วาน
เหลือพ้นตุกหนึ่งอยู่ลุ่มผมอะ แล้วตุกบางไงเนาะ แม่ไม่นี่ว่ากินกินว่าสัตว์ฝนฝนหยุด
ฝนตกจากจาก
ฝนตกเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ได้ยิบยับยิบยับอยู่แต่อำให้หน้านี่ก็ได้เอ้สังเกตตามให้หน้าพี่น้องเนาะยิบยับยิบยับยิบยับ
จะนั่งแล้ว
แต่วังได้หันแห้งพี่น้องเอ้ย ตอนแม่จนขึ้นไปเอาเสื้อกันฝน
นี่แหนี่แหมาอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดิ หนาวเลย
แล้วให้ลุ่มน่ะก็พากัน
ฝนก็หนาว
ขึ้นลกก้าพี่น้องเอ้ยว่านเนี่ย ลกก้าก็ได้
จะนั่งแล้ว
อ่าได้จังมัดได้พุได้พุละสิบมัดบ่
ลงเลยเฮ้ย นี่เลยลกตะเวนได้เท่าไหร่
เพิ่นลกแต่เช้านั้นได้สามสิบ
มันให้พอประเทศ
หนึ่งให้พอนัง
ก็นางกินกิน
ตำแตงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลืมบอกให้แม่เราเอาถั่วแจ่ว
เราก็ลืม
ขัวดักแด้
เพื่อประแดก
ต้มหอยหนูน้อยบ่มาอด <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย อาหารทางหมดอยู่เบิ่งมั้ย มุมมุมมุม แค่
เจ้าที่นั่งแน่นอน
เนี่ยคอยนั่งขึ้นมานี่ก็ได้ <laughs> พื้นที่แคบเลย
ก็นอนนั่นกว้าง
อ่ะกินรถได้ก็ได้
ก้อยนอนก็ยอมนะมันกว้าง
บุญยากงามกินนี่ยืนกินก็ได้ เอาพี่น้องเนาะตากแดดกินก็ได้ แต่เฮ็ดเวียกก็ยังตากแดดตากฝนเฮ็ดเด้อยามกินก็ตากฝนตากแดดเฮ็ดแต่ตากฝนตากแดดกินก็ได้พี่น้องเอ้ย ใส่ขาตากกล่องก่อนพี่น้องเอ้ย
ห้อยนะคนอยากแค่นี้
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
อากาศแล้ว
ฟังเผื่อละ
มันไกล
เพื่อละเพื่อละ อ่ะลงมือ
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
กลางทงเนาะมือนี่
เอออีป้าอีลุง เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อนางต้น
พี่น้องมา อยู่ไกลอยู่ไกลผู้บไดเอ้ยซื้อเอ้ยน้ำพี่น้องเนาะ
ไก่อยู่ไก่อือ
กินข้าวเช้าน้ำกันมือนี้โอ้แซ่บแซ่บกับบรรยากาศ
อ้ายผู้ใหญ่แล้วก็ผู้น้อยผู้กลาง มาเบิดทุกคนพี่นาง
ทงไห้ทงนา ฝนตกลิ้นย่อยๆพี่น้องเอ้ย
ผู้ทุกคนเด้อบ่ได้เอิ้นชื่อ
นะ
บ่แพงบ่
จะแข็งอยู่แล้ว น้ำลาย
อยู่บนกับแข้ง น้ำสองทางลงมาเนาะ
เอาทำไมอีก
สบายดีพี่น้องเอ้ย เอาแบบนี้โลด
ทางทางนี้ก็มีทางทางนี้ก็มี
ตำแตงพี่น้องเอ้ย
ถ้าลายหนึ่งส่งกระปิ้น
<laughs> เอาแล้วก็
มาหาทง มาจกหาทงส่งลงมา <laughs> ลงมาทงจังเลย
นี่บ่แพงจ้ะ
เดี๋ยวนะแตงยังอ๋อ
กบนะเฮีย รักรักไปเพิ่งไปเลย
อ๋อเอาหันมือหันมือนะ
เออเสียเลยว่ะอยากหาอยากเป้ง
อืม เหมือนยัง
อืม แต่มินมากขึ้นนะ น้ำหมกหอย เอาปืนกันนะ
กินมาเจ็บแอว
แต่มากระปิบ
อืมกินหอยกินปูเย็บแอวได้ยามเนี่ย หัวดักแด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอ้ฝนตกดินเด้อ เหลือจ้องมั้ยบ่ ไม่เอา
อ่า
เอาไปจ้องหน่อยนะ แตงมื้อเนี่ยกินข้าวแต่เช้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะหอดเจ็ดแปดโมงแล้วยังเนี่ยบ่ทันหอดดอกแปดเนาะ
เจ็ด เจ็ดโมงไป
ฝนมาอย่างฝนพี่น้องเอ้ย
ยันพ้นเลิกเลิกกินไว้
กินแล้วแล้วก็แล้ว <coughs> หิวข้าวแต่เช้าพอดีมื้อเนี่ย เดี๋ยวหาแม่จังหันเดี๋ยวนานมาแท้ป่ะ ลงมาคาดหน้าหันก็คาดบ้านแล้วพี่น้องท้องห้องยอกเลย <laughs> หิวเข่าแล้ววะ เดี๋ยวหาแต่แม่จังหันนะบาดนี้ เห็นแต่แม่ย่างลงมาเอ้าบ่มีกระตาแล้วโลดว่าบ่ได้กินแท้บัดนี้
กินกองขน้อยไปได้ได้เนาะ
<laughs> ยังน้ำเด้อพี่น้องทางหลังจวกๆนะ ลิ้นอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้
ย่ามันบ่อยไปบ่
อ่ะยะ
เรามาแล้วงานเออ
เดี๋ยวมาบ่
แล้วนอนแบบนี้เสียไป
เอฟซีแบบอย่า กินเผ็ดกินเค็มเลยเด้อแม่มินี่เอ้ย กระเพาะท่านดี
อืม
แกงหน่อไม้เพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เป็นห่วง
แกงหน่อไม้อย่าเผากินเด็ดขาดเลยว่าครับ
อ่ะเอาซื่อๆเนาะ
ตำแกงเจ้าก็อยากกินร้ายด้วย
เอาซื่อๆ
แห้งมาแห้งมาเลยพี่น้องไอ้พวกนี้ก็ โอ้นกเป็นน้ำป่ะ
อืม
อืม
แม่ว่าใส่แก้วใส่ชูใส่ปลาแดกนะ
อืม
เนี่ยจืดแล้วครับบ่มีแห้งบ่
คือนี่เขาจะทำกันลงอย่างนั้น เหาะแล้วบ่
จากหม้อแล้ว ผมนี่
เอาใครคือบอกกิน
เนาะ พอเย็บแอว
โอ้แต่บอกกินเก็บ กินซะเลย
ไม่เข้า
แล้วเพิ่นคอมเมนต์มาเป็นหยังเด้บ่าวดาคือบ่จ้างเพิ่นว่า ดำหน้าเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย
มีเงินมีคำแล้วพี่น้องเลย มันจะปิ้นปัวกัน เบิดลูกลำไฟละแม่เบิดแม่ย่าละไฟ
เบียนกันอยู่บ่
อืม เมื่อนั้นก็ลูกชายจากกัน
แล้วก็
แม่แท่งสโลมนั่งนอนเฮียงกันอยู่ โอ้ยอดเอาซะก่อนว่ะแม่เจ็บหัวเข่าเจ็บเป็นเมื่อย
วัดไปซะก่อนบ่
ไฟบางคนเป็นตาสิสมบูรณ์ แล้วมีแต่พญา
อีกอย่างก็ ช่วงนี้ผมมีคนพี่น้องเอ้ย ของผู้ใดกระดำ หน้าไผหน้าเรา
เป็นพ้นช่วงเดียว
กำลังบุก กำลังบุกกำลังบืนไผก็ได้
พ้นมาช่วงเดียว ดอนก็ยังใครละว่าแต่แต่ชามมือเนาะ
ถามบ่แม่
มันชามมือ
อืม
มันมาหอดหามือเขาก็สิแล้วอยู่แล้ว ไว้เพิ่นว่าหายาอันบ่กล้าไว้ หลายก็สิมาอีก
อืมโทษจะหาคน
หาคนลูกกะบ่
อืม
อืม
บ่ได้
บ่มีดอกไปกับเมา
พวกเขามาเขาก็สิได้น้ำเขาก็สิดับของเขา
ถ้าจะ ถ้าจะเห็นว่า
เออ ยังมาบ่มา
เอาละเนาะ อืม
มันเก่าแล้ว
มาบอกเล่นเนี่ย
ไผ
ไข่
อืม
มันมันจะไปห้องซ้อน
ยังไม่เคยนะ
อืม
อืม
เนี่ย นี่นะ หาตู้ก็
<laughs>
น้ำก็
หยองเงาเลยวะ
ไปจอม
หาตู้
เออ คนคน ก็ไปไกลกันเนาะ
อืม
แบบว่าเป็นโรคไก่เขาอย่างเดียวเลย
อืม
พวกเขาเขาบอกพูดว่า
ดักยังไม่ได้ไปเลาะมึงเลยใช่
คุณก็
ยังไม่ชอบมึงเลย คนบ้านเฮาเนี่ย เป็นไว้แต่ว่าเพิ่นผู้บ่เฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นไป ดำรับจ้างผู้นั้นรับจ้างผู้นี้
มันบ่หลายคน มันจะเฮือนแต่ละเฮือนบ่หลายคน
อืม
ลูกเต้าหลังเขาไปเบิด แต่หาเฮ็ดล่าเฮ็ดการ
ตรงนั้นก็คือผู้ใด ไปดำของไปของเรา ถ้าผู้มีรถง่ายก็ไปแก้เอาทั้งอื่นพี่น้องเนาะ ผู้ใดทั้ง บ้าน
เนื้อคุณนะ
บ่น้ำท่วม
เขานำถ่วมเขาจะบ่เฮ็ดหน้าเนาะ กินไหลลงไหลลงพี่น้องเอ้ย
บางคนเขากระเป๋าละหาผม
ไหลลงไหลลง
หาเขาก็สิผู้ดำผู้บ่นั่นเนาะ
เป็นไงโหดว่า
ถ้าบ่ชักให้เฮา
ของห่างนะผมนะเพียง ต้นไหลบ่ทัน
มันหนึ่งก็ตามมันได้หมด
อืม
หลาย เจ้า
เมื่อนี่ก็จะได้ประมาณสองไห้พี่น้องเอ้ย หนึ่งสองไห้เนี่ย
เอาหลายๆก็บ่ได้ ทั้งกล้วยทั้งงัว
ไห้อยู่บ้างนะ
เหมือนไก่อะ
อืม
มันออกมา เป็นเดือนแปด เนาะเดือนนะ ลาวเฮา
แม่น บอกไหม
คือว่ายังบ่ได้ นั่นที่แม่นมันครบกินเดือนแปดสองหนบ่จัก แทนที่มันแปดเดือนแปดนี่เฮงครูบาเพิ่นน่ะเข้าพรรษา
มันจะเหมาะเนาะ
อืม ต้องแม่นแปดสองหน
เขาเรื่องทองกัน
สอง
เลือกก็สองปีก็สอง
แล้วมันมันเขาไปรวมมากับแปะที่ซองที่ตรงนั้น เรามาเป็นตาเนาะ
มันเป็นไปที่หนึ่ง
เบิ่งช่วงมา
ยิ้มเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้องแซ่บ สำหรับที่นี้เอาไว้จะมีก้อนพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องบางไป ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับที่นี้
สบายด
สบายีดีพี่น้อง